งดการเผาค่ะ
คุณ เบาๆบ้าง
เบาๆบ้างนะไปเที่ยวบ้าง <laughs> ค่ะ
อยากพาไปเที่ยวอยากพาไปทำบุญนะคะอยากพาคุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะซึ่งจังหวัดพิษณุโลกเองก็ผุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะที่วัดเสาหินอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่วัดเสาหินตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่มีจุดเด่นของศาสนสถานที่เป็นทาสีขาวแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะคะพระพุทธรูปปูนปั้นสีขาวตลอดทั้งองค์ที่เขาตั้งเรียงรายกันอยู่แทนรั้วแสดงขอบเขตพื้นที่ของวัดกว่า100องค์รวมทั้งที่ตั้งวางเนี่ยไว้ทั้งสองข้างทางด้วยที่จะเดินอยู่ภายในวัดนะคะก็เขาบอกว่าที่นี่นะคะพระครูธีรพงศ์พิสุทธิ์นะคะเจ้าอาวาสวัดเสาหินบอกว่าวัดเสาหินตำบลวัดพริกอำเภอเมืองพิษณุโลกเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ18กิโลเมตรเท่านั้นเองสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นก่อนปีพุทธศักราช 2474 เพราะว่ากรมศาสนานั้นได้สำรวจนะคะว่ามีการขึ้นทะเบียนที่ดินศาสนสมบัติเมื่อปีพุทธศักราช 2474 ค่ะเดิมทีก็ได้มีความไม่ได้มีความสมบูรณ์มากนักนะเพราะว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2551 เนี่ยพระคุณเจ้าก็ได้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็มา ดำเนินการปรับภูมิทัศน์ทั้งหมดนะคะให้เกิดความดูแล้วสบายตาสบายใจเน้นในเรื่องของความสวยงามซึ่งทางวัดตัวเองก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรโรงพยาบาลพุทธชินราชสำนักงานชลประทานที่3นะคะที่เข้ามาให้ความอนุเคราะห์พัฒนาทำให้วัดเสาหินนั้นมีการพัฒนาที่ดีขึ้นตามลำดับแล้วก็ได้รับการยกย่องเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างประจำปี 2563 ด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านพระครูธีรพงศ์พิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดเสาหินนะคะท่านบอกว่าเคยได้ไปกราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็ได้เห็นหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาที่วัดท่าซุงจึงเกิดความศรัทธาแล้วก็บังเอิญรู้จักกับลูกศิษย์คนหนึ่งค่ะมีแบบจำลองหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาจึงนำมาหล่อไว้ที่วัดเสาหินแบบที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่แล้วก็เริ่มหล่อองค์แรกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 นะคะแล้วก็มีการตั้งเป้าหมายไว้เลยว่า 108 องค์ค่ะแต่ละองค์นะคะก็จะให้ประชาชนที่นับถือหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือว่าเป็นคนที่ชอบสร้างพระพุทธรูปได้มาเป็นเจ้าภาพสร้างกันด้วย
แบบนี้นี่ไปเที่ยวนะคุณได้ทั้งความสวยงามได้ถ่ายภาพสวยๆแล้วก็ยังได้ในเรื่องของบุญมาด้วยนะคะติดตัวกลับมาด้วยเนาะ
งานบุญนะ โอ้ ค่ะ นี่ใครแต้มบุญอยากสะสมแต้มบุญอีกหนึ่งสถานที่ละกันที่วัดเสาหินห่างจากอำเภอเมืองพิษณุโลกไปเพียง18 กิโลเมตรเท่านั้น
ใช่คุณนะคะแล้วก็ไปในพื้นที่ของตำบลวัดพริกเนี่ยก็มีสถานที่ระหว่างทางก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายด้วยนะคะก็ไปเที่ยวชมกันนะคะนอกจากจะอิ่มอกอิ่มใจก็ยังได้บุญอีกด้วยค่ะ
ได้บุญนี่ไงนะคะได้บุญรับวันเริ่มงานต้นสัปดาห์แบบนี้กันเลยนะคะ